สวัสดี เอฟ ซี ผู้โชคดีทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้ ห้าน้อย ผ่านสามน้อยเด้อพี่น้องเด้อ รับน้อยหนึ่งปกติ ถือว่าผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ ในสามน้อยผู้เขามาเล่นก็ได้ในสามน้อย สามน้อยพิเศษปกติ วี ไอ พี นี่ ได้สองน้อยในหนึ่งน้อยเนาะ แต่ว่าเฉพาะกิจนี่คนบางคนเขาบ่ค่อยได้ สามได้สองก็ถือว่ามีกำไรเนาะพี่น้องเนาะอยู่ได้อยู่ได้ผู้ใดหยุดอยู่ ปกติก็สิได้ผู้ใด เล่นสามน้อยก็มีกำไรอยู่แต่หากสิบ่ปานใด ผู้ใดโชคดีก็เฮดังๆมาในเด้อส่งเสียงมาในเด้อ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดนะพี่น้องเนาะ ลาวกะ ลูดติด ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ยลาวก็ได้ ผู้ใดติดตามปู่ขุนผู้ใดติดตาม ส่องปู่ขุนส่องสิบหกพารวย Channel ส่องตาขุนพารวยกะสิ ใครกันทุกคนอยู่ดอกที่เนาะทั้งลาวทั้งน้อย ไปกันได้อยู่มีคาข้าวต้มขนมกันอยู่ พอได้ เงิน ที่ทงที่ไทยกันอยู่ดอกเนาะ ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนอยู่ดอกไปติดตามเล่าบ่ว่าเล่าว่าน้อยก็ได้มือนี่ ไปกันได้ลูดผ่าน คือจัง เฉพาะกิจนี่ สองมือละเด้อพี่น้องเด้อเขาหลุด หลุดเก้าหลุดหนึ่งเฉพาะกิจก็ได้เก้าเนก็ได้หนึ่ง ได้สามหนึ่ง พิเศษนี่ได้สองเด้งเลยพี่น้องเอ้ยหลุด หลุดเก้าหลุดหกไปคนละตัวได้เก้าศูนย์กับหกศูนย์พี่น้อง ปกติรับ ค่าไปยังบุปกติ วี ไอ พี ก็มาติด หลุดสี่หลุดห้า วี ไอ พี หลุดสี่หลุดห้าก็เข้าสองสี่เนาะพี่น้องเนาะ ได้สองสี่ ไปได้ไปได้พี่น้อง สี่หลุดห้า เอาบัดนี้ผู้ได้เขามาเบิ่งกะ รุ่นต่อมืออื่นนะมืออื่น น้อย ยังเดี๋ยวสิเฝ้ารุ่นเฝ้าเขียนเฝ้านั่นเฝ้าทรง เพราะว่าเล่า สามัคคีพวกมูนี่ก็ยังมีอยู่ยังมีต่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะเอา มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาไล่มาแชร์กันติดตามไปตลอด ผู้ใดติดตามปู่ขุนกับมีอยากมีกินแล้วเนาะ มีอยากมีกินกันทุกกูทุกคนละตั้งรักกันเด้อ มีหน่อยหากินตามหน่อยไปจักกันซ้ำมันใหญ่ซ้ำมันโตเนาะคนเฮาเนาะ ใหญ่โตหมดได้ก็จัง กินใหญ่ ตามมีหน่อยก็กินหน่อยไปสักก่อน มีหน่อยก็กินหน่อยไปตาม แรงเฮาแห้งหน่อยก็กินหน่อยไปก่อนเนาะเอา โอ้หลายใหญ่ห้าง เฉพาะกิจวันที่ยี่สิบเก้ามาแล้วพี่น้องจับคู่ให้เลย สองสาม สองสามจับคู่สองสาม ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามศูนย์ ผู้ลางคนก็สิผิดพลาดแน่เขาว่าท่านก็มีเนาะ ค่าติดภาระทั้งอื่นยกกับว่าเป็นหยัง ถือว่าว่าท่านแม่นดวง ก็ได้ตาม ได้สองน้อยยกกับเขาสองน้อยยกกับถือว่าได้ตามท่านอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะหังสิบ่เต็มที่ปานใด ผู้ตามว่าท่านก็ได้ผู้มีภารกิจก็มีอยู่ เก้าสาม เก้าสาม สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามสี่ สามสี่ สี่หนึ่ง วิ่ง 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 สองสาม สองสาม ลูด ลูดน้ำตัวจอน้ำเด้อพี่น้องตัวจอบางๆก็ได้ ตัวลูดจัดเลยตัวลูด สองสามวิ่ง เน้นสองสามบ่เห็ดกลม มันจังบ่ไล่ตาสองขีดคือเป็นตัวเก่งเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสามเป็นตัวร่อง ตัวร่องก็รูดได้เด้อ พิจารณาเบิ่งเอา ตัวบ่นั่น ตัวบ่ขีดตัวบ่กากะจอได้คือกัน จอไปเลยบางเทีก็ออกเป็นตัวกลับ คู่จับ คู่จับบ่เก่งก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เขียนให้เป็นแนวทางไป จับหากันเอาพิเศษ พิเศษเขาสองเด้งพี่น้องเอ้ยมือนี้ แล้วมือเขาก็นอนอยู่เป็นอาทิตย์พอดีพิเศษย่ำเขาก็เขาว่าสันนี่ ย่ำนอนก็นอนนะว่าสัน พิเศษ เริ่มดีแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อสังเกตเอา น้อยได้ดีน้อยได้เก่งก็จัดเอา สามหก สามหก เข้ามากก็สังเกตสังกา สามศูนย์ สามศูนย์ สองหนึ่ง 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 เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสาม สองสาม สองสามวิ่ง วิ่ง สามหก สามหก สามหกวิ่ง กลมเน้น เน้นเนี่ยสามหกเลยพี่น้อง ล่องสองสาม ตัวล่องเด้อนี่เด้อสองสามนี่เด้อตัวเน้น สามหก ปกติ เนาะมันมาเขียนตัวนี้ ปกติ ปกติ จับคู่ แปดห้า แปดห้าสี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวสี่ห้า หกห้า หกห้า หกห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปด เก้าห้า เก้าห้า แปดสี่ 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 วิ่ง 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 แปดห้าวิ่ง แปดห้าวิ่ง เน้นแปดห้า ร่อง เจ็ดแปด ล่องเจ็ดแปด วี ไอ พี วี ไอ พี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าสอง ห้าสอง ห้าสองห้าหก ห้าหก ห้าหก สองห้าหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า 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 หกเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์วิ่ง ห้าศูนย์วิ่ง เน้นห้าศูนย์ ร่องเจ็ดศูนย์ มานี่สิว่าเขียน หมายเลขโทรลงเด้อสิบอก ซื้อช่อง ลงไปนำ ซื้อช่องมีสองช่องคือสิบหก พารวย พารวย ช่องสิบหกพารวย สิบหกพารวย นี่ซื้อช่องปูได้นี่เด้อ ให้พิมพ์เป็นภาษา ภาษาอังกฤษเป็นกะพิมพ์เอาพิมพ์บ่เป็นกะเอาตัวนี้ สิบหกพารวย นี่เป็นภาษาไทยชา ชาแนล เนี่ยนี่เป็นภาษาไทย นี่พิมพ์ตัวนี้ นี่ช่องที่สอง นี่สองช่อง ตาขุน ตาขุน ขุนผ้ารวย ผ้ารวย รวยเขียนไว้ใต้นี้ก็ได้นะรวยเขียนไว้มุมนี้มันเต็มก่อน ตาขุนผ้ารวย กับปู่ขุนนั่นละพี่น้องนี่ซื้อซ่องมีสองซ่อง ผู้ลางคนก็อาจจะเห็นนำแอดมิน ว่าปู่ขุนปู่ขุนมีซ่องบ่น่ามีเขียนลงนี่ให้เบิ่งให้เห็นเด้อ ปู่ขุน ผู้อยากติดตามเขามาเบิ่งปู่ขุนตรงๆกับเบิ่งสองช่องนี่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำได้ล่ะเด้อ กดติดตามไปนำผู้เขามาใหม่ คือช่องสิบหกพารวย Channel กับตาขุนพารวย ของปู่ขุนนั่นล่ะ เบิ่งแต่ทางเอ็ดมิน ก็สิอาจ สิบ่พันหูพันตาหูจักแต่ว่าปู่ขุนเบิ่งแอดมินนั่นแอดมินนี่ก็เห็นแต่ว่าปู่ขุน เพิ่นมีช่องบ่นอเพิ่นมี YouTube บ่มีนี่ก็คือช่อง YouTube ของปู่เด้อ ผู้บ่ทันเห็นผู้ได้เห็นก็บอกต่อๆกันไปบอกหมู่บอกพวกเด้อพี่น้องเด้อ มีฮานอยมีลาว มีลาวไล่วันมีรัฐบาลมีตาแม่นๆเลขวิ่งนี่ เลขรูดเลข เจาะ มาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อเอา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็บอกหมู่บอกพวกกดไลค์กดแชร์ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดนกโป้ให้แน่เด้อ กดมองนิ้วโป้ยกเพราะว่าขึ้นให้แน่กด ไลค์ให้แน่ เอาเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบแปดผ่านไปแล้วได้สามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เขาสามน้อยวันที่ยี่สิบเก้าก็ ฮานอยเฉพาะกิจนี่คนว่าลางคนก็ว่าเขาบ่ได้ก็เขียนให้ไปผู้เขาบ่ได้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่กับสามสองไอ้สองสามหาหนึ่งสามศูนย์เก้าสาม สามหนึ่งสามสี่ สี่หนึ่งวิ่งสองสาม ตัวเก่งตัวเน้น ตัวกลมกับสองสามมันละบ่เขียนกลมตัวนี้เขียนขีดเอาสองขีดคือตัวเน้นตัวเก่ง ร่องกับเก้าสามพิเศษ สามหกสามศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสามสองสาม วิ่งสามหก เน้นสามหกร่องสองสาม ปกติแปดห้าสี่ห้าหกห้า เจ็ดแปดเก้าห้าแปดสี่วิ่งแปดห้าเน้นแปดห้า ร่องเจ็ดแปด วี ไอ พี ห้าศูนย์ห้าสอง ห้าหกเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าหกเจ็ด วิ่งห้าศูนย์ เน้นห้าศูนย์ร่องเจ็ดศูนย์พี่น้องตัวร่องก็วิ่งได้คือกันหลุดได้คือกันเด้อตัวจอกับจอจะถิ่มจะป่าเด้อ เอาให้ได้ ลำลำเรื่อยๆกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามา ผู้ใดเข้ามากะ มาเชียร์มาแชร์กันติดตามกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าป่าปูเด้อเล็กแม่นๆเบอร์ดีๆ มาให้ เขามาจับจองมาลำมารวยกันโชคลาภกันมีกันทุกคู่ทุกคนเด้อ ให้มีโชคมีลาภให้ทุกคู่ทุกคนลำลำรวยๆมีเงินใส่เงินใจอย่าขาดเขินเงินทองเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามปู่ขุนแล้วก็ได้ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน ครอบครัว อย่าเจ็บอย่าจน โรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียนครอบครัวทุกคู่ทุกคน พ้อกันในคลิปหน้าสวัสดี